สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครและภาพยนตร์ใหม่ที่น่าติดตามเป็นอย่างมาก จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ละครเรื่องที่หนึ่ง หมอหลวง ทางช่อง สาม ผลงานของสองผู้จัด ค่ายโซนิกบูม สองพันสิบสาม อย่างคุณชูดาภา และคุณก้องปิยะ ตามคำเรียกร้องของคู่พระนาง มาริโอ้ เมาเร่อ และคิมเบอร์รี่ หลังจากเคยสร้างกระแสความฮอตจากละครเรื่อง ทองเอก หมอยาท่าฉลง จนมีเสียงเรียกร้องให้ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ก็ไม่ปล่อยแฟนๆรอนาน กลับมาประกบคู่กันอีกครั้งในละครพีเรียดใหม่ป้ายแดง เรื่อง หมอหลวง พร้อมทีมนักแสดงมากฝีมือ ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก อาทิ ชายชาตโยดม นกจริยา กิ๊กมยุรินทร์ น้ำฝนสวงสุดา มาสุ แพทณปภา หลิงหลิงศิริลักษณ์ และปีเตอร์แพน ทัศพล โดยปล่อยภาพ fitting ของตัวละครในลุคชุดไทยโบราณ เรียกว่าหล่อสวยคลาสสิก เสื้อผ้าหน้าผมจัดหนักจัดเต็ม ปังแบบสุดๆ รอติดตามกันได้เลย ละครเรื่องที่สอง เภตรานฤมิต ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ทำเอาแฟนละครกรี๊ดกร๊าดสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียว เมื่อทางช่อง เจ็ด เอช ดี เปิดโผนักแสดง ละครโรแมนติกพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปี เรื่อง เภตรานฤมิต ได้คู่จิ้นสุดน่ารัก ไมค์ ภัทรเดช และมุกดา นรินทร์รักษ์ กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ประชันบทบาทกับแม็กกี้ อาภา ที่จะมาพลิกบทบาทครั้งสำคัญ รวมด้วย บอม พงศกร มะเหมี่ยว พรชดา และพล พูลภัทร เพียงเผยรายชื่อนักแสดงออกมา ยังไม่ทันเปิดภาพ fitting นอกจากจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนละครแล้ว เจ้าของบทประพันธ์สิริวิมลยังออกปากชื่นชมความเหมาะสมในการรับบทของทุกตัวละคร โดยเฉพาะคุณหลวงราชมนตรีที่รับบทโดยไมค์ ภัทรเดช และแม่ออนหรือเขมิออนที่รับบทโดยมุกดา นรินทร์รักษ์อีกด้วย ทำเอาทั้งไมค์และมุกดาปลื้มใจสุดๆไปเลย ภาพยนตร์เรื่องที่สาม Six Characters มายาพิศวง ภาพยนตร์โดยหม่อมน้อย พันเทวนกเทวกุล ที่รวมนักแสดงแถวหน้ามาประชันบทบาท มีปมซ่อนเยอะมาก และขยี้ดราม่าแบบสุดๆ นำแสดงโดย มาริโอ้ เมาเร่อ รับบทเป็นผู้กำกับหนัง และแพนเค้ก เขมนิจ พลิกบทบาทครั้งสำคัญ เล่นเป็นโสเภณีชั้นสูง พร้อมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง อาทิ แอฟ ทักษอร บอย ปกรณ์ แต้ว ณฐพร นิวชัยพล ฮัท จิรวิชญ์ และรัดเกล้า อมรดิต การันตีด้วยฝีมือการกำกับของหม่อมน้อย เข้มข้น เร้าใจ โปรดักชั่นเนียบ พร้อมด้วยทัพนักแสดงแถวหน้า ที่พร้อมประชันฝีมือกันแบบสุดๆ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ภาพยนตร์เรื่องที่ สี่ Fast and Feel Love Working Title จากค่ายใหญ่ จี ดี เอส ผลงานการกำกับของคุณเต๋อนวพล ธำรงรัตนฤทธิ์ อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตาตั้งแต่เริ่มต้นบวงสรวง โดยได้ญาญ่า อุรัสยา และนัท นัทกิจจริต มาร่วมรับบทนำ รวมด้วย โปเต้อนุสรา ปิมมี่วิภาวี และน้องเพลงคีตภัทร เป็นหนังแอคชั่นที่สร้างจากชีวิตประจำวันของคนวัย สามสิบ บวก ที่ยิ่งโตยิ่งเรื่องเยอะ รอติดตามกันได้เร็วๆนี้ค่ะ และภาพยนตร์เรื่องที่ ห้า บุพเพสันนิวาส สอง ประกาศวันฉายพร้อมปล่อยภาพโปสเตอร์แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาส สอง ที่สร้างจากละครพีเรียดแฟนตาซีเรื่องดังสู่ภาพยนตร์ เป็นเรื่องราวรักในชาติภพใหม่ของพี่หมื่นและแม่กาลเกตที่มีฉากหลังเป็นยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยทีมงานต้องทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อให้หนังออกมามีเสน่ห์เป็นของตัวเอง เป็นการร่วมมือกันระหว่างบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันและค่ายหนังดัง จี ดี เอส โดยผู้กำกับคุณปิ๊งอดิศร โดยได้นักแสดงนำโป๊บ ธนวรรธน์และเบลล่า ราณี ที่จะมาสร้างตำนานบทใหม่บนจอเงิน พร้อมด้วยนักแสดงที่ทุกคนต้องร้องว้าว ไม่ว่าจะเป็นไอซ์ พาริส นน ชานนท์ ปุกกี้ปวีนุช บ๊อบบี้นิมิต และนางร้ายในตำนานอย่างกิ๊ก สุวัจนี ที่จะมาสร้างความปังสนั่นโรง สี่ พฤษภาคมนี้ ห้ามพลาด โดยประการทั้งปวงเลยนะอ๋อเจ้า คลิปนี้ก่อนได้รวบรวมละครและภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่เพิ่ง fitting และกำลังออกฉายในปีนี้มาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe และกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ